สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน Tzarbikeshop นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาติดตั้งนะครับ เป็นตัวท้ายสั้นนะ จากแบรนด์ Buffalo นะครับ เป็นแบรนด์ของทางร้านเลยนะครับ ก็วันนี้มาติดตั้งกับตัว Ninja 300 นะครับ ก็ติดตั้งได้ง่าย ๆ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
Back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood.
ครับผมตอนติดตั้งนะครับ อันนี้ผมถอดตัวท้ายเดิมออกแล้วนะ มันก็จะ เห็นรูยึดนะครับ รูยึดท้ายทั้งหมดอ่ะของเดิมมันจะมี 4 จุดนะครับ ก็สำหรับตัวท้ายตัวนี้ก็ใส่ยึด 2 รู2รูพอนะครับ จะเป็น 2 รูด้านหน้าหรือว่า 2 รูด้านหลังนี้ก็ได้นะครับ ติดตั้งได้ทั้ง2ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะตัวนี้ แต่ว่าผมแนะนำนะ ถ้าติดตั้งเนี่ยติดตั้งเป็น 2 รูด้านหน้าดีกว่าครับ เพราะว่าตัวสายไฟเนี่ยมันก็จะได้เข้าช่องสายไฟตรงนี้พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวตอนติดตั้งนะผมมาติดตั้งให้ดูกันนะครับ สำหรับตัวท้ายนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะ อย่างที่ผมบอกนะ เป็นแบรนด์ Buffalo Wing ของทางร้านนะครับ ก็วิธีติดตั้งนะ อันนี้นะผมติดตั้งให้ดูเลยนะครับสำหรับตัวท้ายเนี่ยเราก็ใช้ น็อตยึดประมาณ 8-10 มิลก็ได้ครับ ตัวนี้น็อตใช้ทั่วไปได้เลย หรือว่าใครที่สอดท้ายเดิมออกเนี่ยใช้น็อตตัวท้ายเดิมมาใส่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นบูชรองนะครับตัวนี้เนี่ยใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ใช้เป็นน็อตตัวเมียมารองไว้ก็ได้นะครับ ประมาณ 2 ตัวนะ เพื่อให้ตัวท้ายกับตรงระหว่างนี้มันพอดีกันนะครับ มันจะไม่เหลือช่องว่างนะ อันนี้นะผมก็ใส่ยึดน็อตให้ดูก่อนนะครับ 1 ตัว ตอนเราติดตั้งนะเราก็ยึดน็อตทิ้งไว้ก่อน 1 ตัวครับ มันจะได้ง่ายนะครับ เวลาเราติดตั้งคนเดียวเนาะ อันนี้นะครับ ก็ผมก็จะยึดอีกตัวหนึ่งเลยนะ อันนี้เรายึดน็อตเพื่อประคองไว้ก่อนนะครับ แล้วตอน เรามาขันแน่นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องปรับตัวท้ายอีกทีหนึ่งนะ ให้ตำแหน่งมันพอดีกับที่เราต้องการนะครับ
Go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste.
ครับ อันนี้ก็คือการติดตั้งนะครับ อย่างที่ผมแนะนำไปว่าติดตั้งได้ง่ายมากเลยนะครับ ก็อันนี้ผมยึดน็อต2ตำแหน่งด้านหน้าอย่างที่ผมบอกนะ เพราะเวลาเราใส่ตัวไฟเลี้ยวเนี่ย ตัวสายไฟก็จะเข้าจากช่องนี้นะครับ มันจะไม่ติดกับตัวท้ายเนาะ แล้วก็ที่ยึด2รูเนี่ยเราไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าตัวน็อตเนี่ยก็จะเป็นตัวน็อตกันคายมาให้นะ ตัวนี้จะอยู่แน่นหนาอยู่แล้วครับตัวนี้ แล้วก็มาดูนี้เลยตัวท้ายที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนเรื่ององศาของตัวท้ายหรือว่ามุมอันนี้เราเลือกเองได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวขายึดเนี่ยมันจะไม่ตายตัวนะครับ เราสามารถเลื่อนไปซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวป้ายเนี่ยเขาจะทำสีเคลือบ powder coat มาให้นะครับ ก็ จะป้องกันสนิมแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยพิเศษเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะพับนะ เรา สามารถพับหรือปรับระดับตัวท้ายนะครับ โดยเราปรับที่ตัวน็อตของท้ายตรงนี้นะ เราคลายออกให้มันหลวมหน่อยนึงนะครับ แล้วเราก็ปรับ เราจะปรับขึ้นแบบนี้หรือว่าเราจะปรับลงหรือว่าเราจะพับเก็บไว้แบบนี้เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้แล้วเราก็มาขันน็อตให้แน่นอีกทีนึงนะ แต่อันนี้นะผมจะกางออกมาให้ดูก่อนนะครับสำหรับตัวท้ายเนาะก็จะเป็นตัวนี้นะ
แล้วรูตรงนี้นี่คือรูอะไรเหรอครับผม
รูตรงนี้นี่ก็เป็นทำมาให้ใส่สำหรับตัวไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวไฟเลี้ยวเดิมหรือไฟเลี้ยวแต่งก็สามารถยึดกับตัวรูตรงนี้ได้นะ ครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งนะครับกับตัวท้ายสั้นเนาะก็สำหรับท้ายตัวนี้เนี่ยก็สามารถใส่กับรุ่นอื่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็วันนี้ผมมาทำรีวิวในการติดตั้งกับตัว Ninja 300 นะครับ หรือว่าใครอยากให้ผมติดตั้งกับรถรุ่นไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับตัวท้ายสั้นนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาไล่ติดตั้งแล้วก็ทำคลิปรีวิวให้ดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก็การติดตั้งตัวท้ายเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ดูอยู่ก็สามารถทำตามที่ผมแนะนำได้เลยนะ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปของทางร้าน Tzarbikeshop นะครับ